อขอบคุณหลายๆ
ป้าเสียงปรบมือนะครับพี่น้องยกแรกมอบความสุขให้กับพี่กับน้องนะครับพี่น้องอยู่ทั้งหลังเหลียวเห็นประถมบันเทิงศิลป์บ่เนาะ ขอบคุณนะครับพี่สาวพี่ชายจากหลายหม่องหลายบอลนะครับเหมือนนี่เดินทางมาให้กำลังแรงใจอะ เอาจังสี่ดีกว่าบัดนี้ เดี๋ยวอีหยัง
ฟังเพลงแล้วหันมาฟังล่ำซ้ำตืมตัวบัดนี่
ครับ
ให้มาซึมอยู่เลยคือน้ำบ่อทราย
ครับ
อันนี้หมอลำมูได้นี่ มูกัน <laughs> อ้าว บัดนี้สิพาพี่น้องมาฟังลำเลียงจักหน่อยให้มันเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม นะครับสากนักแรกตั้งเขาได้เรื่องของนิทาน จักเลียงหยังบุ นางเอาให้นางเอกน้ำก่อน
เอา
เดี๋ยวบอม จะกอดน้องกู
ผู้ใดสิล่ำก่อน
นางเอก
ให้นางเอกลำก่อนอาจารย์มตีลงศูนย์ลำเดินก่อนขอนแก่น
อาจารย์ลงศูนย์ขอนแก่นครับผม
ว้ายว่าได้คือกันตัวเดียวนี้ นั่งแก้วใบเอาผ้าผู้กระสาของปู มาเขียนข้อขาดใบกายมากกะเล่าหา
โอ้ย
ผู้ใดบอกให้มันล่ำ
นางเอกแหม
บ่ได้ล่ำแก้วนามาติ
ให้นางเอกลำก่อน นางเอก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  ฮะ
เอก
จะได้จะมองข่าวเจ้าที
เอาโอ้ย
ยายเหนียว รับให้พี่น้องฟังดูเพราะเสียงปฐมนี่ลำบ่เปลี่ยน ลีลาวดี
ฉันว่ามันฉันปากเกือกเอาหล่นมาอยู่เนี่ย ว่าขันได้แหบน้ำมูอยู่
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งดีลีลาวดี
บ่บอกพี่น้องกับหูจักดอก อยู่จนว่าจะได้โค้งเหล็กน้ำดาบสอแล้ว เอาเลี้ยงยังก่อน
เรื่องลีลาวดีตัวเบคุณพี่
ว่ามันแก้วนามา
โอ้ยดีก็ได้
เทียบแถวออกจากห้องเศร้าตัวประตูไขการภายในนักเหตุเวียกงานเสร็จสิ้นแม่นบ่ แม่นบ่ แม่นลีลาวดีบ่เนี่ย
บ่แบนแล้วบ่แบนแล้ว
เอาเรื่อง
อันนี้โตโกง
เอานางเอกบ่
เอาไหมเอาไหม
ลีลาวดีลำเยี่ยม
เนี่ย
คณะสงฆ์
ของแท้ของแท้
มองเห็นองค์อันสูดมอมาทางพี่ สะดุดตาตำตองควางหลังข้างก่อน มองลำผิวและหน้า มองลำผิวและหน้าตาคิ้วขาดทอง หน้าอยู่ไสหน้า หน้าอยู่นี่บ่ พาน้องพันผิวเนื้อเป็นหลายปีบ่ลืมพี่ เบิ่งบ่ใดก็ยังดี งามเกินข้าวก่อนกี่คอยว่าจะล่ำต่อเต้ยให้พี่น้องคนฟังซะ แม่น้องพี่น้องเอาขอเสียงคนมักเต้ยเด้อค่ะ ขอบคุณ FC นะคะขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนที่ตามมาขอบคุณ FC อีสานลำซิ่ง
พี่น้องเอ้ย พ่อแต่ลีลาวดีวานันกันนิกานั่นสีกาว เพิ่นสีว่าจังใดให้ไปฟังพี่น้องล่ำเรื่องดอกตอก่อนได้คำขึ้นนี่
พี่ต้อกันนิกาบอก
ยูริเป็น FC แต้วตั้งแต่เป็นอุ่นมณี
โอ้ย นี่ผู้ใดก็ <coughs> หยุดเดี๋ยวนี้อีสานตามหน้าหมา สุแม่ไปห้องฉันมาไปทางสูแล้ว
เอ้า
อ่านว่าเงินข้ามกันคือกูเป็นคนใจสี่ให้หน่อยให้ไรกันคือกูผู้นี้เป็นคนใส่ใจเงิน
ลีลาวดี
พี่เหมียว
ลีลาวดี
อีแต้วมึงล่ำคนละเลียงก็เพิ่นได้เด้อ
กันนิกาซองเยี่ยมคนงานผู้ว่าไม่นั่นแหม
โอ้ยจังสี่แล้ว ล่ำเป็นแต่นางเอกเป็นตัวโกงได้ไปยังคือว่าเป็นไปยังคือหาเด็กหน่อยมาล่ำตัวโกงหอยทานไม่เอา
เอาเจ้า ข่อยรับเป็นตัวโกงกันได้ได้ล่ะแต่ว่าพี่น้องก็สิอินน้ำบ่ทันล่ะเจ้าเคยเห็นข่อยด่าบ่
เล่น
เอาเจ้าเล่นเจ้าเล่นไปนางเอกข่อยสิเล่นเป็นตัวโกงเอา
กูสิเล่นเป็น
โศกโศกข่อยสิด่า
ฮะ
โศกโศกแม่โศกว่าเป็นบ่
แล้วมา10 ปีข่อยไม่เคยโศกจ้าเจ้า
บอกที่โศกบ่โศกโศกนะเนี่ย
ลูกแม่เออ
ไปเอาเงินน้ำนองนนท์น่ะนะไปเอาเงิน
ขอแต่มาโศกนอกเรื่องยังกระซังแม่มันพอ ลูกแม่เอ้ย เจ้าเป็นแนวน้ำเสือกระดำตะกูลตา
เดี๋ยว เขาล้ำเหลืองลีลาวดีสิกาดำหาถ้าแตกยังอีหา
เอา กูไม่ค่อยโศกที่เธอกูเป็นตะโตโกงไหมกูเป็นผู้ชนะไหม
เอากันโศกป๊อบเป็นกระเต้ยให้พี่น้องฟังเลยเป็นหยัง
ส้มรักพ่อนะ
เอาเพื่อเป็นการเสื้อซ่าเสียเวลาพี่น้องเตยมวนๆให้พี่น้องได้ฟังกันก็แล้วกันครับแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ อันนี้คือเอกลักษณ์ของหมอลำของทำนองขอนแก่นนะครับเอามาฝากพี่ตอนน้องนิดๆหน่อยๆถือว่าเป็นน้ำจิ้มพี่น้องก็แล้วกันครับ
พี่น้อง พ่อหอมปากหอมคอนะคะบานี้สิกันมวนๆให้พี่น้องฟัง ไปเลยอาจารย์ลงศูนย์ค่ะ